ในฐานะคณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา ได้กำหนดนโยบายในการพัฒนาศูนย์บ่มเพาะเพื่อยกระดับคุณภาพและขยายผลการดำเนินงานให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นในอนาคต โดยมีเป้าหมายสู่การเป็นศูนย์กลางนวัตกรรม เพื่อผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และสังคม โดยเน้นการบ่มเพาะทักษะของผู้เรียนให้สามารถสร้างธุรกิจจริง เติบโตได้จริงและยั่งยืน ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ แนวคิดหลักในการพัฒนา เปลี่ยนจากศูนย์บ่มเพาะแบบดั้งเดิม สู่ระบบการสร้างผู้ประกอบการ โดยการเปลี่ยนจากการจัดกิจกรรมเฉพาะจุด เป็นการสร้างธุรกิจแบบครบวงจร ผสานการเรียนรู้ให้คำปรึกษา ทุนสนับสนุน การตลาด และเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกัน เน้นผู้เรียนเป็นเจ้าของธุรกิจจริง โดยการสนับสนุนให้ผู้เรียนสร้างแบรนด์ของตัวเอง ใช้โมเดลธุรกิจจริง เช่น สร้างร้านค้าออนไลน์ แพลตฟอร์มบริการ หรือการผลิตสินค้าชุมชน และส่งเสริมการจดทะเบียนธุรกิจขนาดเล็ก ยกระดับสู่การเป็นศูนย์นวัตกรรมระดับท้องถิ่น โดยยกระดับให้ศูนย์บ่มเพาะเป็นศูนย์กลางในการพัฒนานวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อชุมชน เช่น นวัตกรรมอาหาร นวัตกรรมการเกษตร และอาชีพชุมชน ส่งเสริมให้นักเรียนได้ผลิตสินค้าที่ตอบโจทย์ชุมชน หรือพัฒนา soft product และเชื่อมโยงกับวิสาหกิจชุมชน จะทำให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์กลางของความคิดสร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรม สร้างนักธุรกิจรุ่นใหม่ และเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน และเศรษฐกิจโลกต่อไป